สอนตัวเองดังๆวันนี้ ทำไมผมถึงชอบไป โรงพยาบาล แล้วไปที่ตึกอุบัติเหตุ บ่อยๆช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงสัก สิบ สิบกว่าปีสิบกว่าปีเยอะละ ผมเนี่ย ชอบไป ฝึกไปดู ตอนนั้นชอบพิจารณาธรรมะ บ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าไปที่ตึกอุบัติเหตุ ครั้งแรกไปเลยเนี่ยไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเพราะว่ามี มีเหตุมีเหตุไปเยี่ยมคนคนรู้จัก ไปแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันทำให้เราฉลาด ทำให้เราเห็นความทุกข์ของคนน่ะ แล้วเราก็น้อมมาหาตัวเราว่า ว่าเรานี่ ก็ต้องก็ต้องเคยเป็นแบบนี้อ่ะ มันหมายถึงว่ามัน มันจะได้เห็นกลัวกลัวเวรกลัวภัยกลัวกลัวความทุกข์อ่ะ ที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะแล้วผมเคย เคยฟังหลวงพ่อทูลนะหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยวัดป่าบ้านค้อนะ ท่านเคยบอกว่า สิ่งใดที่เราเคยเห็นนะ เราเคยเป็นมาแล้วทั้งสิ้น ผมก็เลยชอบไปดูแล้วก็น้อมมาหาตัวเราว่า เออ เราก็เคย บางคนก็สลบไปก็มีบางคนก็แขนขาขาดก็มีบางคนก็ขาบวมแขนบวมหัวบวม บางคนก็ แบบ คือมันอยู่บนเตียงไปไหนไม่ได้อะอยู่เป็นวันๆอย่างเงี้ย เพราะมันพิการน่ะพิการจาก อุบัติเหตุ รถชน โรงงาน นิ้วขาด ขาด้วน สมองบวม หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า ร่างกายเนี่ยมันมันต่อทุกข์มาให้เรา ไอเรามาเกิดเนี่ย เราก็หวังว่า เราจะมาเอาความสุข เอากายเนี่ยมาเสพสุขเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่กายเนี่ยมันก็เป็นตัวรับทุกข์ด้วย ฉีดเอาเข็มไปฉีดมันก็เจ็บแล้วใช่ไหม เอามีดไปบาดมันมันก็เจ็บแล้ว มันมันปนกันอยู่ นี่ทุกข์เนี่ย มันทำให้เราฉลาดในการใช้ชีวิตเป็นถ้าเราไม่ ไม่ไม่ไม่เห็นทุกข์เนี่ยไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยเนี่ยเราใช้ชีวิตประมาท เราจะเห็นธรรมะมันไม่เป็นสาระ แต่จริงๆแล้วมันมีสาระมากๆเลยกับ กับที่เราเกิดมาเนี่ยเพราะว่ามันคืออะไรอ่ะมันคือแผนที่ชีวิต มันคือคำตอบของการเกิดมาว่า ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราจะมาหาทางพ้นทุกข์นะ เราไม่ได้มาเสพสุข และการที่เราไปดูตึกอุบัติเหตุเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันตอกย้ำถึงทุกข์ของของของร่างกายทุกข์ของคนต่างๆญาติมาเยี่ยม เป็นห่วงลูก ลูกจะตายไหมอะไรเงี้ยมันมันบอกความจริงว่ามันไม่ได้มีแต่สุขโลกใบเนี้ย ผมก็เลยไปบ่อยหลังๆนี่ไม่ได้ไปแบบครั้งก่อน ถ้ามีโอกาสนะ ว่างๆหรือว่า หรือว่าพอมีเวลาเนี่ยหรือไปโรงพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยผมจะเลยไปที่ตึกอุบัติเหตุบ่อยๆหลายหลายหลายท่านก็โรงพยาบาลคงคิดมาเยี่ยมญาติแต่จริงอ่ะเปล่าอ่ะผมไปดู ไปดูคน ที่เขาทุกขเวทนาจาก จากอันเนี้ยจากอุบัติเหตุเนี่ยแล้วหลังๆเนี่ยผมเคยไปดูที่นี่ด้วย เด็กพิการซ้ำซ้อนอันนี้ก็ดีมาก คือไปดูอยู่คนยังประทับใจอยู่เลยเขาเอามือเนี่ยตบหน้าตัวเองตบจนหน้าบวมเลยจนหมอต้องเอาเหมือนเอาเอานวมมาใส่ให้เขาอะเหมือนเอาหมอนไปห่อมืออะเวลาตบจะได้ติดหมอน ผมก็เลยถามว่า ทำไมถึงไปใส่ให้เขาครับเขาบอก เขา เขาชอบตบหน้าตัวเองอะ เพื่อนๆไปคิดดูเนาะมันกรรมอะไรเนาะ พาให้เด็กคนนี้ต้องตบหน้าตัวเอง เพื่อนๆจินตนาการเอาแล้วกันนะผมก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันนะแต่ผมคิดมีคำตอบในหัวผมนะ เพื่อนๆไปคิดดูแล้วก็มีอีกคนนึง ชอบเอาหัวโขกพื้นไม่มีพิการแบบซ้ำซ้อนเยอะเลยนะแต่ผมประทับใจสองคนนี้เท่านั้นเองนะเด็กสองคนเนี้ยเอาหัวโขกพื้น เอาหัวโขกพื้น สุดท้ายก็ต้องแบบเดิมอ่ะต้องมาหานวมแล้วให้เขาอยู่ในที่นิ่มๆแล้วก็โขกแต่ว่าอย่าตายอย่างนั้นนะประคองอย่าให้เขาถึงโขกถึงตายอ่ะ นะก็โขกจนหัวเหอบวมอ่ะหัวโหแตกหัวโนหัว รู้อะว่ามันโขกกับพื้นจนมันช้ำหมดอ่ะ เนี่ยมันกรรมอะไรเนาะพาไปอย่างนั้นอ่ะอืมก็เรียกพิการซ้ำซ้อนนะมันเกาะอยู่ที่จิตมาเกิดแล้วก็ยังมารับกรรมอยู่เลย นะครับ ผมเล่าอุปอุปมาเรื่องหนึ่งนะ เรื่องของการเกิดเนี่ยเหมือนกับว่าผมเคยไปเที่ยวที่ประเทศจีนน่ะ ไม่ใช่เหมือนนะผมไปเที่ยวจริงๆอ่ะแล้วผมเนี่ย ไม่ได้เช็คอุณหภูมิ ก็ประมาทว่าเราไหวนะ ผมเอาเสื้อหนาวไปประเภทแบบ มันไม่หนาพอ วันนั้นอุณหภูมิสามองศาแล้วมีลมด้วยผมจำได้ว่า มันหนาวมากหนาวแบบทรมานมากๆเลยที่ประเทศจีนนะมันมีลมด้วยจำได้เลยเวลานี้ยังไม่ลืมเลย คือผมอุปมาเหมือนชีวิตของเราเนี่ยเราประมาท เราไม่หาเสื้อหนาวเสื้อหนาวเหมือนถึงธรรมะนะเรายังไม่หาธรรมะไว้ไว้ป้องกันภัยจาก จากโลก ภัยจากทุกข์ วันหนึ่งเราก็ต้องไปทนหนาว กับเรื่องต่างๆนานาที่เข้ามาแล้วเราไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ย สำคัญมากๆผมจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะประกอบกับเรื่องนี้ คือว่าผมเนี่ยเคยเกิดจะเสียชีวิตเนี่ยประมาณสอง หลายหนว่าแล้วชีวิตผมอายุหกสิบแล้วมันจะผ่านความใกล้ตายเนี่ยหลายหลายรอบ แต่ที่สองครั้งอ่ะที่ผมประทับใจมากๆเลยว่ามันเกือบตายจริงๆอ่ะ คือผมเป็นไอ เป็นครั้งแรกเลยเป็นไอ ผมดื่มชาไปเยอะมากทำให้หัวใจผมเต้นแบบแรงมากคือผมไม่ได้กินข้าวทั้งวันแล้วมากินชาบ่ายๆกินเกือบลิตรอ่ะ ทำให้หัวใจมันบีบหัวใจจะหัวใจจะวายมันเต้นเต้นจนผมผมนอนเลยว่านอนราบคือทำอะไรไม่ได้แล้วมันเต้นจัดจนคิดว่ามันน่าจะวาย นะครับตอนนั้นน่ะ จิตมันก็อาศัยธรรมเป็นที่อาศัยจริงๆเลยว่า พุทโธพุทโธแล้วก็นึกถึงว่าเราเราเกิดมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรไปอ่ะ แล้วเราอยู่ในสภาพแบบเนี้ย เราไม่คิดห่วงใครเลยเพราะว่าเราเราห่วงใครไม่ได้แล้วเวลาเนี้ยเนื่องจากเราเหมือนกับคนพิการอ่ะ สภาพแย่มากคือใกล้ตายแล้วเราก็รู้สึกแบบ อยู่กับธรรมะอยู่กับความจริงอ่ะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอ่ะเรามาเที่ยวเราก็จะกลับแล้วแต่ปรากฏว่าอีกสัก ชั่วโมงกว่า หัวใจมันเต้นแล้วมันคลายวืดเลยเหมือนกับว่ามันสุดลงมาแล้ว รอดมาได้อันนี้ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือ คืออยู่ดีๆมันปวดท้องอย่างรุนแรงเลยปรากฏว่าเป็น อะไรนะเดี๋ยวก่อน ถุงน้ำดี ถุงที่มันทำทำไอ้คนโรคเบาหวานชอบเป็นนะ นะเอ่อ ตับอ่อนอักเสบตับอ่อนตับอ่อนตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน มันปวดแบบ ปวดแล้วมันไม่ย่อยอาหารทำให้มันดัน ขึ้นมาที่ระบบหายใจทำให้ผลก็สมมติเราหายใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันหายใจเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนคนจะจมน้ำตายอ่ะ คือหายใจแบบต้องดึงอากาศเข้าไปพอให้ส่งอยู่ได้อยู่พักใหญ่เลยอ่ะจนเขาเอาสายยางแหย่เข้าไปในท้องเพื่อเอาลมออกเหมือนลมมันไปกินพื้นที่ปอดอ่ะ กระเพาะมันไปดันปอด อันเนี้ยทำให้เรารู้เลยว่า เวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยตัวเองล้วนๆเลยที่จะต่อสู้กับทุกขเวทนาต่างๆอย่างเงี้ย เพราะสิ่งที่เราจะอาศัยได้เวลานั้นน่ะก็คือธรรมะคือความจริงคือการที่ไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมีความอดทน มีความที่ต่อสู้อยู่กับ อยู่กับร่างกายที่เป็นเวทนา เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่รอดมันก็ตายแล้ววันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะเกิดกับผมจริงๆคือตายจริงๆอันนี้มันเกือบตายเกือบตายใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องมีตายจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่จะต้องเวลานั้นมาถึงแล้วจะต้องได้ใช้ได้อาศัยก็คือธรรม ธรรมะธรรมะสอนอะไรให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น ตั้งแต่วัตถุสมบัติบุคคล แล้วก็หลายๆอย่างถ้าเราเรียนรู้ธรรมะเราจะรู้เลยว่า เรามาที่นี่มาอยู่ชั่วคราวและเรามาอยู่แล้วเราก็ต้องไปเหมือนกับขามาเนี่ยแหละขามาขากลับเปล่าๆไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรไป เมื่อจิตไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยความทุกข์มันจะเหลือแต่ความทุกข์ทางกาย มันจะไม่มีความทุกข์ทางใจ ตายก็น่าจะไปดีนะไปดีแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอกุศลจิตมันไม่ได้โกรธใครมันไม่ได้แค้นใครมันไม่ได้ยึด ทรัพย์สมบัติตรงไหนของเรามันไม่มีของเราแล้วเวลานั้นนะมันเหลือแต่ว่าพุทโธอย่างเดียวแล้วเราหมดสิทธิ์ก็เรียกหมดสภาพพร้อมจะไปละ พร้อมจะไปจากโลกนี้ละพร้อมจะไปจากชาตินี้ละ เมื่อจิตมัน มันมันมันเห็นธรรมะมันจะเห็นอย่างนั้นว่าเราไม่มีสิทธิ์อะไรกับโลกใบนี้ ผมก็เลยมองว่ามันเหมือนเสื้อกันหนาวเนาะพอถึงวันนั้นแล้วอ่ะ ต้องได้ใช้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราต้องสร้างธรรมะให้อยู่กับจิตกับใจเวลาพร้อมใช้อ่ะไม่ใช่ตอนจะตายแล้วจะมานั่ง แค่พุทโธอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีปัญญาทั้งพุทโธทั้งปัญญาที่จะไม่ยึดโลกมันทำงานด้วยกันอ่ะ เขาเรียกสติปัญญา สำหรับผมนะ ใช้ไปด้วยกันเท้าเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายเท้าขวา คือเท้าเดียวก็ไม่สะดวกเท่ากับสองสองเท้าจะว่าเท้าซ้ายเก่ง กว่าเท้าขวาเท้าขวาเก่งกว่าแล้วก็ไม่ใช่มันไปด้วยกันซ้ายไปขวาไป เพราะฉะนั้นนะสติปัญญาต้องทำงานคู่กันไป อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเอวังครับสวัสดีครับ